แปลงมุมถนนเมนเกือบ 39 วา 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำทำเลบางบัวทอง DeHome by เจโฮมพา FC ที่รักทุกคนนะครับ มาเปิดบ้านอีกหนึ่งหลังนะฮะ หลังนี้แจ่มๆเลยนะฮะ เส้น ซอยวัดลาดปลาดุกนะฮะ ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสเกตเรานี่เองนะครับ หลังนี้ มีความโดดเด่นนะฮะ ได้ความเป็นแปลงมุมแล้วก็ บริบทรอบข้าง ถือว่าน่าอยู่ส่วนตัวมากๆเลยนะครับ หลังนี้นะฮะได้แปลงมุมแล้วสามารถจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะครับ มาครับเข้ามาในตัวบ้านได้ 2 ทางนะฮะทางนู้นกับทางนี้นะครับ ก็เลือกเอาแล้วแต่ความสะดวกความชอบของพี่ๆเลยนะครับ เข้ามานะฮะจะเจอพื้นที่สีเขียว เหมาะกับ สมาชิกสี่ขาจุเหม่งเอยชีเอลเอยนะฮะก็สามารถเติมเต็มความสุขในครอบครัวได้เลยนะครับ มีสวนน้อยๆให้นะฮะเราจัดเป็นสวนหินให้นะครับ มีสนามหญ้าเผื่อว่าครอบครัวท่านไหนนะฮะมีเบบีนะครับ สามารถเดินเล่นวิ่งเล่นจุดนี้ ได้เลยนะครับ มี โต๊ะนั่งให้นะครับ เรา built-in ให้พี่ๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ปลูกต้นไม้ให้สวยๆเลยนะครับ ราคาถือว่าจับต้องได้สุดๆเลยนะครับ ราคาไม่ถึง 3 ล้านบาทด้วยนะฮะ โซนนี้นะฮะเราปูกระเบื้องแล้วก็ทำหลังคาให้เรียบร้อยนะครับ ติดไฟประดับไฟ welcome ให้นะครับ ก็ออกโทนละมุนละมุนนะครับละมุนละมุนเลยนะครับ อันนี้ อีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะฮะก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถก็มีก๊อกสวิสให้นะครับพ่อบ้านก็สามารถ ล้างรถขัดสีลงแว็กของลูกรักลูกชายของพี่ๆได้เลย ไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับ มาในส่วนของตัวโถงภายในตัวบ้านนะครับ ในตัวบ้านก็ได้ตัวฝ้าค่อนข้างสูงเลย 2 เมตรกว่าเลยนะฮะก็ให้ความโปร่งโล่งนะครับ ตรงนี้แล้วแต่พี่ๆเลยนะฮะจะจัดสรรเป็นมุมนั่งเล่นมุม เลี้ยงลูกรีดผ้าได้หมดนะครับ พื้นที่โถงชั้นล่างค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับ ถือว่าไม่อึดอัดเลยสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะครับ ด้านหลังของตัวบ้านนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ โซนครัวเรามีอะไรให้บ้างนะครับ ชุดโต๊ะทานข้าว 4 ที่แถมให้เลยนะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวห้องครัวกว้างๆเลยนะฮะสมาชิกครอบครัวท่านไหนนะครับ ที่เป็นสายทำอาหารทำขนมนะครับ ครัวได้ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีช่องแสงสามารถเปิดหน้าต่าง เผื่อทำอาหารที่มีกลิ่นฉุนแง้มหน้าต่างสักนิดนึงนะครับ กลิ่นก็จะได้ระบายออกจากตัวครัวนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะฮะสามารถ take view ออกไปยังสวนหน้าบ้านของเราได้เลยนะฮะก็สามารถเข้าออกทางนี้ก็ได้นะครับ ขยับมานะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับห้องน้ำชั้นล่างสุขภัณฑ์ป้ายแดงทุกชิ้นนะครับ ตั้งแต่ หัวจดเท้าเลยนะครับสุขภัณฑ์ใหม่ป้ายแดงทุกชิ้นเลย ต่อเนื่องมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นห้องนอนสวนะครับห้องนอนสวก็มีช่องแสงให้นะครับห้องนอนชั้นล่างของสวนะครับมีให้2ห้องนะครับมีให้2ห้องเลยนะครับก็เลือกเอาเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับแล้วก็หรือว่าเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่ ได้หมดนะครับไปดูห้องนอนห้องที่2กันต่อ ห้องนอนชั้นล่างห้องที่2นะครับหรือว่าทำเป็นห้อง อ่านหนังสือห้องทำงานได้หมดนะครับมีช่องแสงสามารถเทควิวไปยังตัวโถงของตัวบ้านได้นะครับหรือว่าเราอยากทำงานเงียบๆนะครับแล้วก็ มองลูกๆเล่นตรงห้องโถงไปด้วยหรือว่ามองบริบทด้านหน้าบ้านของ ตัวบ้านไปด้วยนะครับก็สามารถตรงนี้ได้เลยนะฮะเป็นมุมค่อนข้าง สวยเลยนะครับเป็นวิวค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมมองที่มองจากตัว หน้าห้องนอนชั้นล่างนะครับมองมายังตัวหน้าบ้านนะครับ เห็นไหมฮะตัวรั้วเราก็ตีระแนงให้นะฮะได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ไปครับงั้นต่อเนื่องไปยังชั้น2กันเลยตอนนี้เจโฮมก็พาทุกคนมายังชั้น2นะครับชั้น2ประกอบไปด้วย1ห้องน้ำ3ห้องนอนนะครับเอาใจสายครอบครัวใหญ่นะครับก็ Big Memory เลยนะฮะ มีโคม welcome ประดับให้นะครับตรงนี้ตรงโถงของตัว ชั้น2นะครับห้องน้ำชั้น2นะฮะได้ค่อนข้าง กว้างเลยนะฮะก็พี่ๆสามารถไป ทำฉากกั้นโซนแห้งโซนเปียกเพิ่มเติมได้เลยนะฮะเผื่ออนาคตนะครับ สุขภัณฑ์ใหม่ทุกชิ้นนะครับ แทนต่อเนื่องมายังห้องนอนห้องที่3นะครับของ ตัวบ้านหลังนี้นะฮะก็จะอยู่โซนชั้น2นะครับก็ถ้านับเป็นห้องนอนที่อยู่โซนชั้น2ก็เป็นห้องนอนห้องที่1ชั้น2นะครับ ก็ได้ช่องแสง2ด้านเลยนะครับก็สามารถเปิดรับลมช่วงกลางวันหรือว่าช่วงกลางคืนได้เลย ต่อเนื่องมายังห้องนอนห้องที่2ของชั้น2กันนะครับ โอ้ได้ห้องค่อนข้างกว้างเลยนะฮะห้องนี้ถือว่าจัดเป็นห้อง master ได้เลยนะฮะก็สามารถ take view สวนหน้าบ้านได้เลยนะฮะวิวเขียวๆสวยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับก็มีช่องแสงให้2ช่องนะครับห้องสุดท้ายห้องนอนห้องที่5นะครับ ห้องนอนห้องที่ 5 ไซส์ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ห้องนอนห้องที่ 5 นะครับ เอาละครับ ก็เดี๋ยวพี่ๆท่านไหนนะฮะชอบละหลังนี้แหละอยู่โซนบางบัวทองไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็สถานีรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะโฮมไปสรุปข้างล่างกัน เอาละครับเจ้าผมก็พาพี่ๆทุกคนนะครับ ชมบ้านแทบทุกซอกมุมแล้วนะครับ หลังนี้ใครปิ๊งละหา location ทำเลแบบ ทำเลส่วนตัวสุดๆเลยนะครับ ได้ความเป็นส่วนตัวแปลงมุมถนนเมนนะฮะอยู่บางบัวทองเรานี่เองนะฮะ เกือบ 39 วานะฮะ 38.8 ตารางวา 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ รีโนเวทให้เกิน 100%นะครับ หลังนี้เจโฮมขอรายได้นะครับ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายต่างๆ ทั้งหมดเลยนะครับ เจโฮมเปย์ให้ทั้งหมด พี่ๆเตรียมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ